ลาเนก็พากันเล่นละอย่านั่งใจเย็นละดอกนากะเว้านาประนีน้องนา กันเลย พี่น้องของเรามาเฝ้าชมเชยไม่พากันตกนางเอ้ยกันหล่น ซื้อได้ข้าวอะไรเก็บถ้าเป็นเบ็ดก็หลายคันคือพี่น้องเจ้าของงานมานั่งคอยก็หลายคน ที่เมนี่แต่คงไม่มีลายกัก หลายครั้ง ลงมาเล่นก็ข้าหน้าไม่ช่างงายังมีขนายปู่ย่าตายายอยากเห็นหน้าแม่สาวขนง แล้วมันสมควรได้เวลาก็เตรียมว่าเธอน้อน้องให้พานมมาอวดนุ่มๆจะครูเธอน้อง นาง
โอ โอ เอ นี่มันก็ถึงนี่เวลาแล้วเนอมาแล้วเชิญแม่ ก้อนแก้วดอกนากะเวานาสุประณีน้องเอ๋ยนี่มาเล่น ตลอดทั้งโซนี่ได้ยันมันจะยำคำเย็นนางอย่าได้มาหลีกนี่ดอกเนื้อมาเลียง ก็จักจะมัวเอ็นไอสร้างไว้เอ็นอาเทน้องอยู่นี่ระยะเจียมอาจจะเอ็นเอียง อาจจะเอ็นเอียงนี่ก็อีหลังอ่อนคนถนัดนั่งแอบมา ยังเอ็นองค์ไอ้น้องยกขาหนาวเถอะแม่สาวนี้ขนองเกียงใหม่ใส่บองตีแน่นแกะขนก เหมือนเรือเล่นลอยลำชื่อจะได้งามมา ลอยโลกมาไรนอนหล่อนจะนำเบาลอน้องเลื่อนลอย ลง
ไม่พากันเหนื่อยเอ่ยกัน ลามันได้เวลา ดอกนาน้องนา ก็พากันเล่น พี่น้องของเราคนเขาก็อยากเห็นก็ไม่พา
เอาเจ้าบ้านหรือว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่
กันลุกงามเอ่ยและกันลำคือว่าญาตินี่มานั่งเขาก็ฟังกันหลายคนเสียงคนเฒ่าเธอก็บ่นเที่ยวมาคอยก็หลายคำ อย่าฟังเสียงนี้ไม่คุณมาหาหลายควร ลายคืออยากเห็นนางเทพไม่นอนถ้าไม่รอดก็ไม่หนาวเสียจากกินน้ำกินเขาจะเฉยนิ่งทำไมโน เห็นแต่พ่อแม่ของเรา มานั่งเฝ้าเป็นคนรอมีแต่รุ่นเงินเดือนเจ็ดร้อยเคยน้อยคนเนอ
เออว่าสัจจังเวอมตาวาจา แต่เพลงโคราชขัดนา เออว่าจริง เป็นการเล่นแก้บนมาสี่คนครบทุกสิ่งนี่ว่าตามสัจจะนี่ดอกเนื้อวาจา แม่หามัวหาเมาจะหาเก่าหาใหม่เจ้าภาพบนเอาไว้เพลงนี้ต้องหามา มีต้องหามาประชาชนพลเมืองเนื้อทำหาเมินนา เลหาเมอ มีประจอมรู้จกรู้อกรู้ใจดวงวิญญาณปู่ย่าตายายที่ฟังอยู่ต้องรู้จักงา ทั้งเพลงวายเพลงนอบทราบข่าวว่าชอบนะฟังเพลงนักวิญญาณอยู่ในก็ให้มานั่งฟังเพลง นะ โอ้ยมาก็เอ็นโคตรเลย มา อ่านี่เจ้าที่มาแล้ว
เมื่อมีกายและเนื้อมีเคยมีก็ส่งมา ก็ยังเคยดอกนาญาตินาพี่น้องนา เนื้อมี ก็ บางบนบางโลดมันไม่ดีพ่อแม่เท่าแก่อย่าด่าว่าให้ลูกอย่ามีกรรม ญาติพี่น้องที่มานั่งอย่าไปเหียชาวหนูประนีมันไม่ชั่วมีดีญาติที่มายาดากระนำ มายาดาประนามจงประกำสุประนีอย่าได้คิดปราโหด ปราเน มาเตปังปาดปังคม เตปังคม โนปาคีโตปังบนบางโลนดี